ชาวราศีตุลนั้น เรามาฟังการทำนายกันก่อนว่าอีกสองเดือนสุดท้ายก็คือเดือนพฤศจิกายน และก็เดือนธันวาคมนี้ สองเดือนนี้ท่านก็จะมีข่าวดีมาบอกกับท่านว่า ต่อจากนี้ไปดวงชะตาราศีของท่านนั้น จะโดดเด่นมากขึ้น จะครอบคลุมไปทั่ว รวมไปถึงในด้านของการงานการเงิน โชคลาภความรัก ทั้งหลายนั้นก็จะ ดีขึ้น นับตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมานี้นั้น ก็ มีข่าวใหญ่ในการที่ ดาวพระราหูนั้นย้ายออกไปแล้ว บางท่านนั้นก็ รู้ว่าดวงชะตาของท่านเรานั้น ไม่ค่อยดี แต่ก็ไม่ต้องกังวลพอถึงเดือน ธันวาคม ปลายเดือนนี้ ดวงชะตาของท่านก็จะแลดูโดดเด่นมากขึ้น เรียกว่าเป็นช่วงที่ ท่านฟื้นและมีดวงชะตาที่ดีขึ้น เปลี่ยนจากหนักให้กลายมาเป็นเบา สำหรับท่านที่อยู่ในราศีตุลนั้น ในช่วงนี้ ภายในช่วงของเดือนธันวาคม ถ้าท่านจะมีการเปิดกิจการค้าขาย หรือ จะทำการเปิดร้านใหม่ก็จะเป็นช่วงที่ดีมาก หรือจะทำธุรกิจอะไร ก็จะรุ่งเรือง การเงินจะ หลั่งไหลเข้ามาหาท่าน อย่างไม่ขาดสาย ถ้าหากว่าท่านมีหนี้มีสิน ก็จะปลดหนี้ปลดสินได้ ถ้าท่านใดทำธุรกิจเสริม ก็ทำได้ ก็จะมีความสำเร็จอีกครั้ง หรือว่า ส่วนมากภายในเดือนธันวาคมนี้ ดวงของชาวราศีตุลนั้น จะดีมากกว่าเดิม ดวงชะตาโดยรวม จัดว่า อยู่ใน โภคทรัพย์คำว่าดวงหรือว่า คำว่าโภคทรัพย์นั้นก็หมายความว่า คนจะมีโชคมีลาภการที่มีโชคมีลาภนั้น ก็ไม่ได้หมายความว่าท่านจะต้องถูกหวย การที่มีโชคมีลาภนี้นั้นก็หมายความว่า ท่านจะได้ทำงานที่มีเงินมีทอง เข้ามาหาคุณไม่ขาดสาย ก็ถือว่าภายในช่วงนี้ ท่านจะพบกับความสำเร็จทุกด้าน สรุปโดยรวมชาวราศีตุลนั้น ในช่วงนี้ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี รวมถึงในด้านการงานการเงินโชคลาภ จะมีความสำเร็จอยู่เสมอ ถ้าหากว่าท่านทำเกษตรกรก็จะมีผลผลิตอย่างมากมายจะมีกำไร มากมายถ้าหากว่าท่านทำการค้าขาย ก็จะขายดิบขายดี ถ้าท่านรับราชการก็ จะได้เลื่อนตำแหน่งหรือว่าได้เลื่อนยศ และจะมีโบนัสที่ดีงาม รวมถึงท่านที่หางานทำอยู่ในช่วงนี้ ก็จะได้งานทำภายในช่วงของ เดือนธันวาคมนี้ ท่านที่อยู่ในราศีตุลนั้น ถ้าหากว่าท่านใดรู้ตัวว่าที่ผ่านมานั้น ดวงชะตาไม่ค่อยดี แต่ต่อจากนี้ไป ก็ขอให้ ท่านที่อยู่ในราศีตุลนั้น ได้ตั้งใจทำบุญทำทาน หมั่นไหว้เจ้าที่เจ้าทาง หรือว่าพระในบ้านหรือศาลพระภูมิ ศาลเจ้าที่ ก็จะทำให้เป็นการเสริมดวงชะตาของท่าน ให้ท่านมีอำนาจและมีวาสนาที่แข็งแกร่ง เกิดขึ้นจะมีพลังในตัวเอง ใครที่คิดทำร้าย เขาผู้นั้นก็จะแพ้ภัยไปเอง สำหรับในด้านความรักในช่วงนี้ ชาวราศีตุลนั้นถ้าหากว่าท่านยังเป็นโสด ช่วงนี้จะมีคนคอยแอบมองคุณ ภายในช่วงนี้คุณอาจจะต้องสละโสดก็อาจจะเป็นไปได้ ท่านจะได้พบกับเนื้อคู่ตัวจริงเสียงจริง ในช่วงนี้สำหรับท่านที่มีคู่อยู่แล้ว จะพูดจะจาอะไรก็อย่าใช้อารมณ์เข้าหากัน ถ้าหากว่า ท่านจะปรึกษาก็ปรึกษากันที่ดีๆท่านก็ต้องใจเย็นๆอย่าใช้ความวู่วามเข้ามาตัดสินเดี๋ยวจะทำให้ความรักของท่านนั้นได้แปรปรวน ถ้าหากว่าท่านฟังคลิปนี้แล้ว ถ้าหากว่าท่านพอใจ สำหรับท่านที่เข้ามาฟังกันใหม่ๆ ก็อย่าลืมกดติดตามไว้ เรามีคลิปใหม่ๆอีกก็จะได้มาเสนอให้ท่านได้รับฟังกันอีกต่อไปครับ